สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lineage W นะครับ คลิปนี้นะครับพี่ลุงจะมาสอนดาวน์โหลดโปรแกรมสำหรับเล่น Lineage W นะครับบน พี ซี เนาะ เอาละครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ วิธีการก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับ เริ่มแรกเลยก็คือให้เราไปที่เว็บนะ ก็พิมพ์ลงไปเลย Lineage W นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกเว็บนี้นะครับ Lineage W N C Soft นะ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าเล่นได้ทั้ง Google Play นะครับ iOS นะครับ หรือว่า Apple นะ หรือว่าเล่นผ่าน พี ซี ด้วย Purple นะครับ แล้วก็คลิกเลือก Purple ไปเลยครับ อ่าพอมาถึงจุดนี้นะครับ เราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะ พอเรากดดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะว่าเป็น Purple สำหรับ Android สำหรับ iOS หรือ Windows นะครับ เราก็เลือก Windows ได้เลยนะครับ พอเลือก Windows แล้วนะครับ ก็จะมีเห็นไหมครับ เราก็จะดาวน์โหลด ตัวนี้ขึ้นมานะ Show in folder นิดนึงครับอ่ะพอดาวน์โหลดตัวนี้ขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ เราก็ติดตั้งตัวนี้ลงไปเลยนะครับ พอติดตั้งตัวนี้ลงไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้โปรแกรมที่ชื่อว่า Purple ตรงนี้นะครับ อ่ะ พอเราเข้า Purple ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกเข้า โปรแกรมนะครับ ได้ด้วยหลายทางนะ เราจะเข้าด้วย การผูก Gmail Face หรือว่า Facebook หรือว่า Apple ไอ ดี หรือว่า ไอ ดี Twitter หรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ได้หมดเลยนะ ในที่นี้พี่ลุงเนี่ยผูกไว้กับ Google นะ นะครับ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวพี่ลุง ลองเข้าให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ เรียบร้อยครับ จากหน้าจอเมื่อกี้นะครับ พอเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยติดตั้งเกมนี้มาก่อนนะครับ พอเราติดตั้งโปรแกรม Purple แล้วใช่ไหมเข้าโปรแกรม Purple มาแล้วนะครับ เราก็จะต้องทำการ install เกมก่อนนะครับ โดยการกดคำว่า install เกมตรงนี้นะ ส่วนรูปนี้นะครับ พี่ลุงเนี่ยเคยเข้าไปเล่นเกมนี้มาแล้วนะครับ เพราะงั้นก็เลยมี ไอ ดี ค้างอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะทุกคนสำหรับคนที่เข้ามาครั้งแรกแล้วจะไม่เห็นรูปตรงนี้เนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็ไปกดที่ install เกมก่อนเลยนะ อ่าพอเข้ามาที่หน้า install เกมนะครับ ก็จะเห็นเลยว่า เขาจะมีบอกนะครับว่าจะติดตั้งใน Android หรือว่าดาวน์โหลดใน Windows นะครับ เราก็เลือกเราดาวน์โหลดใน Windows เลยนะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้รับตัว install นะครับ มาอีกหนึ่งตัว ก็คือ Lineage W Purple นะครับ ให้ดับเบิลคลิกที่ตัวนี้ อ่าพอเราดับเบิลคลิกตัว Lineage W Purple แล้วนะครับ ก็จะมีหน้าจอนี้ขึ้นมานะ เราก็กด next นะครับ อ่าตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่อยากจะติดตั้งในไดรฟ์ C นะครับ ถ้าไดรฟ์ C เรามีเนื้อที่ไม่พอนะ เราก็เปลี่ยนไปเป็นไดรฟ์อื่นได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้พี่ลุงมีเนื้อที่พอนะครับ พี่ลุงก็จะติดตั้งลงไปในไดรฟ์ C เลย install ไปครับ อ่า install เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าพอเรา install เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในโปรแกรม Purple ของเราเนี่ย ก็จะกลายเป็นอัปเดตเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็เราก็กดอัปเดตนะครับ แต่ของพี่ลุงเนี่ยมันเป็นอัปเดตอัตโนมัตินะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีไม่ต้องมากดอัปเดตเองนะครับ แต่ถ้าใครเนี่ยไม่อัปเดตอัตโนมัตินะครับ ก็กดอัปเดตตรงนี้ได้นะนะครับ ตัวเกมก็จะทำการโหลด patch เพื่ออัปเดตเพิ่มนะครับ รอให้การอัปเดตตรงนี้นะครับ เต็มเรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนถัดไปได้เลยเอาละครับ หลังจากที่ตัวเกมตัวโปรแกรม Purple เนี่ยอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด Start Game แล้วก็เข้าเกมได้เลยครับ อ่า ตัวเกมก็จะดาวน์โหลด nProtect Game Guard เพิ่มขึ้นนิดหน่อย เสร็จแล้วก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ หน้าจอของเกมเนี่ยเราก็กดขยายเต็มจอเลยก็ได้นะครับแกรม Purple เนี่ยอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด Start Game แล้วก็เข้าเกมได้เลยครับอ่าตัวเกมก็จะดาวน์โหลด nProtect Game Guard เพิ่มขึ้นนิดหน่อยเสร็จแล้วก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ หน้าจอของเกมเนี่ยเราก็กดขยายเต็มจอเลยก็ได้นะครับต้องบอกก่อนว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับ อีมู นะ อีมู ของทางเกม Lineage W ที่เขาทำขึ้นมาเองนะครับ เพื่อให้เล่นผ่าน พี ซี ได้ง่ายขึ้น ก็เป็นเรื่องดีนะนี่ครับว้าเราไปดูฉากเริ่มต้นของเกมนี้กันนะครับ โอ้เสียงนี่คือแบบสุดยอด มาแล้วนี่โอ้โหอย่างเท่ Lineage W เท่จัดจัด อ่ะครับ แล้วก็ ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมนะครับเราก็ต้องติ๊กอนุญาตก่อนเนาะ เพื่อให้เราสามารถเริ่มต้นได้นะครับ จริงๆเราเอาออกไม่เอาไม่เอาไม่อนุญาตเลยเนี่ย ก็เริ่มต้นเกมได้นะ นะครับไม่อยากให้มีข้อความแจ้งเตือนในกลางวันและกลางคืนนะครับก็เริ่มต้นเกมได้ไม่เป็นไร นะครับ <coughs> สำหรับคนที่มีตัวละครอยู่แล้วแล้วเพิ่งแบบ สำหรับคนที่ไม่มีตัวละครนะครับก็เริ่มเกมได้เลย เลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เล่นได้เลยนะครับ สำหรับพี่ลุงเนี่ยมีตัวละครอยู่แล้วใช่ไหมครับเขาก็จะสามารถกดค้นหาตัวละครของฉันได้เห็นไหม นะครับเห็นไหมอยู่อยู่เซิร์ฟเวอร์ Pandora สิบนะครับ ก็เชื่อมต่อที่เซิร์ฟเวอร์นี้นะ เรียบร้อยครับ เอาละครับทุกคนมาถึงตอนนี้เนี่ย ทุกคนก็น่าจะเข้าไปโลดแล่นใน Lineage W ได้แล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนสนุกกับเกมนะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย